ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ชาสารีสอร์ท
เอาพัดลมมา
หมู่บ้านรักไทย
มาแล้ว
ไม่เห็นว่ะกองงาน
นี่ครับ
โอ้ กองรักสวยเหลือเกิน
บรรยากาศตรุษจีนครับ
เอาน้อง เดี๋ยวเดี๋ยวแม่
บ้านรักไทย
น้องอยู่นี่ก็อยู่นั่นแหละ
เราจะไปล่องเรือกันนะครับ หมอกมีทุกวันนะครับ
จัดไปพี่
เอามา มีสีดำแต่ว่าลายดอกลายโปรเซกชุดกี่
เออได้ยัง
ผมเป็นคนขับรถพี่ ผมไม่ต้องใส่ก็ได้
เอาเก็บไปเอาให้เด็กของพี่ก่อน
วันนั้นไปโดนชุดไทยที่อยุธยามาแล้วพี่ เอือดปังวาน
ยังมีกี่
นี่ก็บรรยากาศ หกโมงนะครับ เราอยู่กันที่ ชาสาลักไทยรีสอร์ทนะครับ ดูบรรยากาศครับ บ้านรักไทยนะครับ คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับวันจันทร์ เดี๋ยวเราไปล่องเรือครับ นี้ก็ ทุ่มหนึ่งนะครับเราก็มาดูบรรยากาศบ้านรักไทยยามค่ำคืน สวยมากครับ ฟิว มันได้ เราก็มาเดิน บรรยากาศกลางคืนบ้านรักไทยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงเรือนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ อ๋อเรือไม่มีครับเรือไปแล้วครับ อ่าฮะ
ฮะ ตั้มได้แล้วเว้ย
โอ้ครับหมอกครับหมอก ทะเลหมอกครับ นะครับ หมอกหรือควัน <laughs> ดูนะครับตอนนี้ก็สองทุ่มนะครับมีทะเลหมอกบนน้ำแล้วนะครับดูครับหมอกบนน้ำครับโอ้โหขาวโพลนเลยครับ นี่พูดก็มีไอออกมาเลยนะครับตอนนี้ สองทุ่มครับ ดูครับหมอกบนน้ำโอ้โหสุดครับสุด
เหนื่อยเลย
ตอนนี้เราก็มาล่องแพ ที่บ้านรักใจครับ
วิดีโอหรือไลฟ์สด
อัดวิดีโอครับ ดูครับโอ้โหบรรยากาศครับ ดูครับบรรยากาศนะครับโอ้โหสุดจีนเลยครับ
หนาวจริงดิ
หวานแก้ว
สุดจีนเลยครับนี่ครับ กัปตันครับนี่กัปตันครับ
แม่กระเป๋าลืมเส
กัปตันไททานิกครับ
เยียดบินครับ
ปิดก่อนแล้วลูกปิดก่อน
อ๋อ
ส่งรูปเดี๋ยว
โอเคครับ
เนี่ยพอออกไปเห็นว่าถ่ายรูปกลางนี้เลย
นี่ครับนายแบบครับได้
กลางน้ำเลย
โอ้ตรงนี้สวยเลยครับ
นี่คือเรามากันทุกคนที่
มาดูกันนี้ครับ
นั่งเรียบร้อย
อื ม
ตัวแค่ยืน
โยโยโย่
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เราขอเช่าอ่ะ
ชอบแต่เต็นท์เอาไปข้างนอกอ่ะ
ที่ไหนไม่รู้
อืม
เริ่มชินแล้ว
จะพี่จะไปนอนปางอุ๋ง รู้จักว่า
เริ่มร้อนแล้ว
นั่นแหละจะไปนอนที่ปางอุ๋งไงแล้วก็เราเช่าที่ไหนได้บ้าง
ก็ว่าเหมือนที่หอมพูดเลย
ไม่มีใช่ไหม
กลิ่นมันออก
แล้วที่นู่นมีไหมที่นู่น ขอบคุณ
ที่อุทยานเขาให้เช่าไหมครับ
เออแต่รักษากลิ่นแปลกกลิ่นปากด้วยได้
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวกลับไปรอบนี้ไปเก็บตังค์สร้างเต็นท์อย่างดีเลย
กลิ่นเหมือนส้มเลย
ไม่ทราบ
อากาศทำให้เราไม่สบาย
เราก็ใส่ชุดด้วย
รู้เรื่องนะจ๊ะภูริชยาจ๋า
ไม่สบาย
รัก
รักเลยเขตแดน ไม่รักเขตแดนแล้วรักหมาด้วย
รักเขตแดน
อืมรักหมากว่าเขตแดนอ่ะ รักหมากว่าเขตแดนอ่ะพี่ว่า
เขตเขตแป๊ดไม่ใช่เขตแดนเขตแป๊ด
ไม่นั่งแป๊บก็
โอ้รักเขตแดนมากกว่าหมาตัวไหนไหนโอ้โห หมา
แล้วรสชาติไวน์เป็นไงบ้างพี่
ดีกว่าวันนั้น
อืมกินรู้สึกว่ามัน
พี่พี่หนูเอาปากไหม
ออกดิ
ก็เป็นมังกร เป็นมังกร
ตอนนี้เราอยู่ที่เมือง
เออ
อ่าจีนนะครับ <coughs> มณฑลยูนาน
โบชี่โบชี่เป็นมังกร
อ๋อ
ลำนี้ยังที่สุดแล้ว
ซอสเสียงดังอย่างนะก่อนนะ
คืนนี้ควันออกปากลิ้นด้วย
เบมมึงกินเร็วเดี๋ยวกูถืออันนี้ออกเอง
ไม่ว่าเดี๋ยวออกไปแล้วควันจะออกปากอยู่
เบม
อ้าวทำไมมันไปนั่น
ยกก่อน
แป๊บเดียวสามสิบวิ
น่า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 ถ่ายเขาหน่อยสิเขาแดนหน่อยลูก
ไหนมึงอะไม่เห็นควันเลยอ่ะ
อืม
คนไฟ
โน
ไหนควันมึงวะ
นุกพี่หนึ่งกันเยอะๆเลยนุ้
โอ
น่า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 
โอ้อะไรชัดเลย
เอาลงเอาลงลงให้ลุงเอ็มขอพ่อก่อน
เออเอาคนบ้าอะไรคนบ้าอะไรสูบบุหรี่
เอาก็ก็เร็วก็ขอออกปากบ้างเร็ว ขอออกปากนะ
อะไรดีครับ ออโต้ออโต้ ผมกินหรอก ไปสวยอยู่ ไม่ใส่นมเหรอ ไม่ใส่นม
วิดีโอกันเลย นี่ครับทะเลหมอกครับโอ้สวยสุดๆเลยครับ นี่ก็ หกโมงเช้า นี่ทะเลหมอกครับ ทะเลหมอกจริงๆโอ้โห สุดๆไปเลย ของแท้ครับ ของแท้ มีออย นี่ก็แปดโมงเช้านะครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้วสวยงามมากนะครับ พร้อมกับทะเลหมอก ของแท้มีอย.นะครับ ไม่ใช่ของปลอม สวัสดีครับ นี่ครับล่องเรือตามแสงพระอาทิตย์ทะเลหมอก บ้านรักไทย ดูครับโอ้โห ฟินเวอร์